สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะสวัสดีนะครับ อี พี เย็นวันนี้นะครับนะน้องนะครับมาอัปเดตนะครับพระผงขุนแผนให้พี่ๆนะครับว่ายังพอมีรายการอะไรเหลือกันอยู่บ้างนะครับเพียงแบ่งปันให้พี่นะครับคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะเดี๋ยววันนี้เรารับชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับวันนี้ก็มีมาสองรุ่นนะครับกับเหรียญหลวงปู่รอดอัปเดตให้ด้วยช่วงท้ายคลิปนะครับ เริ่มจากรายการแรกครับรายการแรกขอนำเสนอเป็นนะครับ รายการเพ้นครับอีกหนึ่งรายการหายากๆครับองค์นี้ผมขอแยกเดี่ยวนะครับนะเลขโค้ดเบอร์สามสิบห้าองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะครับหลังจากนี้นะครับสามารถจับคู่ได้เลยนะครับคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับหลังจากนี้สามารถจับคู่ได้เลยคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทครับเริ่มจากรายการที่สองรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผิวดำนะครับว่านไผ่ดำปิดปัดทองฮะ นี่ฮะองค์ที่สองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์นะครับรายการที่สองนะครับจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสามครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สามนะครับจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สี่ครับรายการที่สี่เป็นเนื้อเกสรน้ำมันโรยพลอยเสกนะครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่แปดครับรายการที่สี่นะครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่แปดนะครับรายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อลายผงด่างเรืองแสงครับ นี่ฮะสีขาวน่าจะเป็นเรืองแสงนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับรายการที่ออกแนวคลาสสิกเก่าๆหน่อยนะครับรายการที่ห้านะครับนี่ฮะคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทเลือกได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปรายการนี้ลงรักแดงนะครับนะเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบหกครับรายการนี้เนื้อลงรักครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบหกครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการนี้นะครับน่าจะมียันอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับนะ นี่ฮะเป็นแนวออกคลาสสิกหน่อยนะครับรายการนี้เนื้อผงนะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเจ็ดครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทเลือกได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการนี้ผมผงน้ำตาลลงรักนะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกศูนย์นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกศูนย์นะครับรายการลงรักครับนะมีอีกหนึ่งองค์นะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเนื้อผงเกสรโรยจีวรครับด้านหลังมีตะกรุดนะฮะทองเดี่ยวด้านหลังนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวหลักเดียวครับ นี่ฮะรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเลขโค้ดเบอร์สามสิบหกรวมกันเก้าเนื้อผงเกสรน้ำมันครับนะคมๆเลยพี่นะครับคมๆเลยนะครับรายการนี้รายการที่สิบนะครับจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการจะไปเนื้อขาวครับเนี่ยเนื้อผงขาวครับนะโรยติดจีวรหลวงปู่ครับเนี่ยติดจีวรหลวงปู่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งเลขเบิ้ลพี่นะครับเนื้อผงขาวนะครับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อผิวดำนะเนื้อว่านไผ่ดำนะครับเลขค้นเบอร์สิบแปดตะกรุดทองเดียวครับ เนี่ยตะกรุดทองเดียวนะครับเนื้อว่านไผ่ดำนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบสองนะครับจับคู่เพียงสองร้อยห้าสิบบาทเลือกได้เลยนะครับยกเว้นแค่องค์นี้องค์เดียวพี่นะครับที่เป็นราคาเดียวนะครับที่เหลือจับคู่ได้เลยนะครับต่อมามาขออัปเดตรายการหลวงปู่รอดครับหลวงปู่รอดครับเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกครับหลวงปู่รอดนะครับเพียงคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับหลวงปู่รอดเพียงคู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะเริ่มจากรายการแรกนะครับหลวงปู่รอดนะครับจะนับที่รายการที่หนึ่งนะครับนะถ้าเริ่มรุ่นใหม่นะครับ รายการนี้มาเนื้อกะไหลทองพี่ได้ค้นเบอร์ห้าสองสามพี่นะลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับ นี่ฮะสิงคู่ครับนะ นี่ฮะรายการแรกนะครับนะจับคู่เพียงสองร้อยเอ้ยสามร้อยนะครับนะหลวงปู่รอดนะครับเหลือแค่สามสี่คู่แล้วนะครับต่อมาครับรายการนี้ครับนะนี่ฮะสิงคู่ครับนะจะออก ลงยาสีออกชมพูชมพูแดงๆนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบสามครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามมาเป็นลงยาธงชาติครับนะครับรายการที่สามหลวงปู่รอดนะครับเลขค้นเบอร์เก้าแปดหกนะครับลงยาธงชาติลงยาจีวรนะครับ นี่ฮะรายการที่สามนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สี่เป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับรายการที่สี่เป็นเนื้อสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์หกสิบแปดรวมกันได้แปดนะฮะ นะเลขค้นเบอร์หกสิบสองรวมกันได้แปดครับพี่ชายนะครับนะเลขสวยด้วยนะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อนะครับ นี่ฮะเนื้อสองกษัตริย์นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดหกนะครับสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดหกลงยาส้มนะฮะจีวรส้มนะครับรายการที่ห้านะครับ นี่ฮะสองกษัตริย์นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการต่อไปรายการที่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเลขค้นเบอร์ห้าเก้าสี่ เนื้อทองทิพย์เลขค้นเบอร์ห้าเก้าสี่นะครับสิงเขียวลงยาพื้นชมพูนะฮะพื้นชมพูเข้มครับนี่ฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับสิงส้มครับเนื้อสองกษัตริย์สิงส้มเลขค้นเบอร์ห้าหนึ่งเก้า เลขค้นเบอร์ห้าหนึ่งเก้าครับสิงส้มนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดรายการที่แปดเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากชุบน้ำทองครับหน้ากากชุบน้ำทองพี่นะทั้งสิงและหลวงองค์หลวงปู่เลยชุบน้ำทองเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สี่พี่ดูฮะเงาเงาเลยฮะนี่ฮะตัดกระทองแดงผิวไฟแบบนี้โอ้โหสวยจริงๆครับรายการที่แปดของหลวงปู่รอดนะครับ ตอนนี้ครับมีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับสองรุ่นสองรายการนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฝากติดตามรุ่นไหนนะบอกเลยว่าพรุ่งนี้เช้าห้ามพลาดครับหกโมงนะฮะยี่สิบเก้านาทีครับแล้วก็สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีสิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับเราลงเสาร์เวลานี้ครับนายไงพี่ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ